สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้พหัสแล้วก็เดือนสกาวแล้วก็แม่น้องคำแพงแล้วก็เจ๊แดง ได้จุดธูปขอขมา ต่อฟ้าดิน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ ขอขมากรรม แล้วก็ขอโชคขอลาภเปิดโลกเปิดจักรวาลนะคะ ไหว้คุณพ่อคุณแม่ ผู้ล่วงลับไปแล้วเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ประจำบ้านนะคะไหว้กลางแจ้งขอขมากรรม จุดธูปแล้วฟังความเว้าพหัสนำกันค่ะ เพิ่นฝันได้ตัวแดงจึ้งคืงว่าปู่เขียนให้ว่าซั่นเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้เด้อค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่สั่งซื้อสินค้าพวกเราเนาะคะทั้งว่าทั้งเดือนสกาวแม่น้องคำแพงเนาะค่ะสั่งเขามาได้ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอค่ะบ่ว่าแม่น้องคำแพงบ่ว่าเดือนสกาวเนาะค่ะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย บ้านเลขที่เจ๊แดงก็137นะคะ บ้านเลขที่เดือนสกาวก็ ไปพาไปเบิง2231นะคะ เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เด้อ เปิดโชคเปิดลาภเปิดจักรวาลบ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านระดามณีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง231นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ออก2131ออกไปเบิด ออก23บ่อยตอนขึ้นเฮียนดูนะเอาเดือนสกาว2121
เป็นยัง
น่ะ บ้านเลขที่21ของพหัสก็ออกตรงๆไปแล้วเนาะ
231
ย้อมผมเนี่ยมาทายเอาหน้ากับบ่ทันได้แต่ง
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขพระหัตถ์เป็นจุดธูป พระหัตถ์จุดธูปคือมันพระ
234อัน
ออกไปแล้ว
บ้านนี้ ดีอยู่แล้วรวย
ออกไปแล้วสองเทื่อแล้ว
โอ้ บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย
ของเดือนสกาวก็ออกไป32 31 ออกแล้ว 21ก็ออกแล้ว
เงินทองโชคลาภบารมี
34ก็ออกแล้วนี่
คือกันเยี่ยงกับ231อันนี้ 234
234ยัง 24 21เดือนสกาวออกไปแล้วบัดนี้
32ออกไปแล้ว
137แม่เดี๋ยวบัดนี้
34ออกไปแล้ว
แม่
จุดธูปเราบอกป้า
บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยคือกันค่ะ ดีอยู่แล้วรวย เงินทองโชคลาภมั่งมี นะคะ หลวงปู่รวย ค่ะ เจ๊แดงก็สิ เจ๊แดงสั่งนะคะ สั่งเขามากอะ ให้ลูกทุกคนสั่งป้าย ค่ะ ลูกธูปค่ะ
เลี้ยงปูพร้อมบ่ เลี้ยงปูพร้อม
เบิ่งธูปแล้ว
บ้านเลขที่เดือนสกาว231 ครับ
ฮะ 990แล้ว
จะบอกได้ว่าตัวข้างล่างเป็น4อีก
90 แล้ว 90 แล้ว
ครับ ครับ
เห็นแล้วสองตัว 90 แล้ว
เห็นแล้วสองตัวนะครับผม
จดไว้เลยมื้อนี้ ค่ะ ไหว้เสร็จแล้วก็ ค่ะ สาธุเด้อเบิกฟ้าเบิกดินไหว้นำกัน อันนั้นของแม่น้องคำแพงนี่กับของข่อยเดือนสกาวเพิ่นไปปักใส่
นะครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปน้ำกันนะครับความฝันของประหัต
908 809ค่ะ 809เฮาเอิ้นแต่ทางล่างขึ้นบน
กับ 204 นะครับ
นั่นบ่
อ๋อ809
908ก็กลับนั่นล่ะกลับกัน
809
ครับผม
เด้อ
กลับกัน
ซื้อเลขต้องกลับอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้ยซื้ออยู่แล้วนี่หวยใหญ่
ลาวลาวลาวหวยใหญ่บ่
หวยใหญ่
08
ในรัฐบาล
ครับผม
ลาวก็ซื้อไว้แต่ลาวพี่ละ
อ๋อแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับความฝันพหัส
เนาะเพราะว่าลาวมันมี 8 8มันต้องมามื้อแลง
204
บ่
8ระวัง83เลขธูปปู่เพิ่นแน่เด้อ
โอ้ แม่นแม่น 8380เนาะ
แม่น แม่น8380นี่ค่ะ
8380 908 809
ชัดบ่คะ FC นี่ค่ะ
กับเลขอัน
908
ศาลตะปูเนาะ
ศาลตาปูจะเป็น
จุดมื้อเช้านี้
ฝันนะครับผม
883
204นะครับราคาเลขทูปที่เดือนนะครับจุดธูปกลางแจ้งนะครับผม908 809นะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนับกันเลยนะครับผม
ซึ่งตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันกับพ่อใหญ่ใจบุญบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงอาจจะบ่ได้บอก
ครับ
พ่อใหญ่ใจบุญที่ว่าแม่ถูกนำเพิ่นสามตัวโต๊ดนั่นบ่
พ่อใหญ่ใจบุญแม่น ที่ถึงน้ำเพิ่นสามตัวโต๊ดนั่นล่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นว่าเลขกำลังวันเลขสามสูตรบ่แม่นเลขสามสูตรมันมาซ้นกันน่ะ
สามสูตรคนกัน
งวดก่อนมาแต่222เออ งวดนี้มา804
เด็กก็ฝันซื้อ
804
แต่ลอตเตอรี่กันซื้อแล้ว
840เพิ่นบอกนะ
ย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องนะครับผม
480
พิจารณาไปดีในแนวทางกันแล้วกัน
หอมผู้ใดเฮ็ดหยัง
เด็กวันที่หนึ่งเลย
นะครับ
หอมใครทำอะไร
หัด
โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพบกันใหม่
ตัวไหนละทูบตัวหันขึ้นมา
908
ใน
8
908
908 809
เลขติด
เออ
มันบอกเอากระซื้อ 08นั่น
เอาสิออกอีก 80
889
908 ติ
อะไรมันก็ไม่แน่
ระวังเลขเล่ามื้อแลง8 มาแน่นอน
เนาะ 908เนาะ
งามอยู่เด้ครับ
งาม
908
เล่าวกับงาม เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยเป็นน้ำกันนะคะ
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเพิ่นขอเข้ามา
ไปฟังกันพหัสค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปน้ำกันนะครับความฝันของประหัต
908 809ค่ะ 809เฮาเอิ้นแต่ทางล่างขึ้นบน
กับ 204 นะครับ
นั่นบ่
อ๋อ809
908ก็กลับนั่นล่ะกลับกัน
809
ครับผม
เด้อ
กลับกันค่ะ
ซื้อเลขต้องกลับอยู่แล้ว
โอ้ยซื้ออยู่แล้วนี่หวยใหญ่
ลาวลาวลาวหวยใหญ่บ่
หวยใหญ่
08
ในรัฐบาล
ครับผม
ลาวก็ซื้อไว้แต่ลาวพี่ละ
อ๋อแคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับความฝันพหัส
เนาะเพราะว่าลาวมันมี 8 8มันต้องมามื้อแลง
204
บ่
8ระวัง83เลขธูปปู่เพิ่นแน่เด้อ
โอ้แม่นแม่น 8380เนาะ
แม่น แม่น8380นี่ค่ะ
8380 908 809 กับเลขอัน
ชัดบ่ค่ะ FC 908
ศาลตะปูเนาะค่ะ
ศาลตาปูจะเป็น
จุดมื้อเช้านี้
ฝันนะครับผม
883
204 นะครับราคาเลขธูปที่เดือนนะครับจุดธูปกลางแจ้งนะครับผม 908 809 นะครับเดี๋ยวดอลลาร์ขึ้นหน้าจอเบื้องหน้ากันเลยนะครับผม
ซึ่งตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันกับพ่อใหญ่ใจบุญบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงอาจจะบ่ได้บอก
ครับ
พ่อใหญ่ใจบุญที่ว่าแม่ถืกนำเพิ่นสามตัวโต๊ดน่ะบ่
พ่อใหญ่ใจบุญแม่น ที่ถึงน้ำเพิ่นสามตัวโต๊ดนั่นล่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นว่าเลขกำลังวันเลขสามสูตรบ่แม่นเลขสามสูตรมันมาซ้นกันน่ะ
สามสูตรต้นกัน
งวดก่อนมาแต่222เออ งวดนี้มา
204
804
เลขความฝัน
เด็กก็ฝันซื้อ
804
แต่ลอตเตอรี่กันซื้อแล้วเนาะ
840เพิ่นบอกน่ะ
ครับย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องนะครับผม
เอาวันที่หนึ่ง
480 หอมผู้ใดเฮ็ดหยัง
พิจารณาไปดีแน่ทางกันแล้วกันนะครับ
เด็กวันที่หนึ่งเลยหัด
หอมใครทำอะไร
โชคดี
ได้แล้วสู้กัน
เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วผมจะพบกันใหม่
ตัวไหนละทูบตัวหันขึ้นมา
908
ในคลิปต่อไปนะครับ
8
908
908 809
8 โอ้ยออกเมื่อกี้นี่เอาเมื่อกี้
เรียกติด
เออ
9009
เอา
มันบอกเอากระซื้อ 08นั่น
เอามันสิออกอีก 80
889นี่
80เจ้
908 ติ
อะไรมันก็ไม่แน่
ระวังเลขเล่ามื้อแลงแปดมาแน่นอน
เนาะ 908เนาะ
แม่น
งามอยู่เด้ครับ
งาม
908ประสันท่านผู้ชม
เล่าวก็งาม
ค่ะ FC
เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเพิ่นขอเข้ามา
ไปฟังกันพหัสค่ะ
04
204นั่น
ใครเพิ่นนำ
สอง
ที่พหัสฟันมาขึ้นเนี่ยบ่
204 แม่นครับผมมาขึ้นครับ
อ๋อ
มาขึ้นนี่ ฝันว่าได้ไปทำบุญที่วัดป่าพุทธรักษามันเท่าเลยล่ะแล้วก็
ก็ตรงกันตัวเฮา
คนเยอะมากเลย แล้วก็ปูหน่องไหมยางมาหาผมแล้วก็เขียนใส่กระดาษมาให้ผม
อืม มา
ตัวแดงครึ่ง204มาขึ้นนี่
204บางหัน 209มันก็สิ204 งามเด้เนาะ
04 จักแล้วเนาะ
ครับงามอยู่เด้ 204 ก็
ความฝันเนาะ 204 ครับผม
ก็ตรงกันแท้
ผมมัน
FC ทางช่องครับผมเนาะ
ของเพิ่น704
บ่
แม่นบอก
แม่น
อ๋อ
อืม
204เนี่ย
ฝันแตะงวดก่อนเด้เนาะ
จุดธูปก็ได้405
405จุดถูกนะ
704 บ่ครับฝัน
แม่นของเพิ่น 704
มันออกมาแพง 704ของผมได้ 204เมื่อคืนนี่นะ
อ๋อ 704กับ 204 เราวันนี้จุดธูปได้ตัว
204
ปูหน่องแม่อันผมไปขึ้น
ใดก็ครับที่บ้าน
405
ทำบุญนะ
405 โอ้มี
อ่า
ในความฝันนะ
40นำ
แม่น
ไปทำบุญวัดป่าคนรักษาคนบักหลายเลยเมื่อคืนนี่แล้วก็ปูหน่องยางมาหา
อืม
พระหัตถ์นี่อย่าลืมเด้อเอากระดาษเขียนใส่ฝ่ามือมาให้แม่กระดาษเขียนใส่ตรงแดงมาให้แล้วก็ยัดใส่ฝ่ามือให้204เมื่อคืนนี่
อืม
นี่ครับผม
เอาเทียมมีโชคมีลาภนำกัน
แม่นครับ 204ครับผมเนาะ
มีโชคมีลาภนำกันมักกะซื้อ
เมื่อเช้านี้ก็ไป ไหว้ครับเนาะทำบุญไหว้ดอนปูตาครับผมเมื่อเช้านี้ก็
งามเด้
เลี้ยงปู่ตา
เลี้ยงปูตาครับผมเนาะประจำหมู่บ้านนะครับเมื่อเช้านี้ครับผม
ลงคลิปไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
ลงคลิปไปแล้วฝากติดตามมื้อเช้าดอลลาร์บ่ไป
ลงคลิปไปแล้ว
ไอ้
883 เมื่อเช้านี้ได้
ผม
ค่า
ครับผมเนาะ
ค่า YouTube อยู่
อยู่บ่
883นะครับ
เลยบ่ได้ไป
อืม
แต่ว่า
เพิ่งไปส่ง YouTube มา
ความฝันผมกับ204นะครับ
ครับ ของประหัสฝัน
เอาลำ
204 แม่น
204นะครับผม
204 ซื้อหลายๆรถวันนี้
โอเคครับ
อ่าเจ๊เดือน
แม่น้องคำแพงได้ 704
ทำพิธียังครับตอนนี้
เพื่อนอัน
อืม
จุดธูปกลางแจ้งผลไม้
จุดธูปกลางแจ้ง
อ๋อจุดธูปกลางแจ้ง
เก้าอย่างนี่ครับผมเนาะ
แม่คำแพงฝันว่าเลขลอยมาจังไปถามเพิ่นไปสัมภาษณ์
ขอขมากรรม
ครับผม
เพิ่นดู
นะคะที่เขาไปขอไว้ตรงไหนนั่นล่ะเขาก็
เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนี่ละหลังปีใหม่ครับผมเนาะนี่ครับ
ขอขมาไว้ในมือนี้เป็นที่เดียวสินะ
อืม พหัสฝันปู่บอก204แม่น้องคำแพงฝัน704ธูป908ค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ